สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องนะครับ สู่ผู้สู่คนนะครับ สวัสดีครับนะครับพบพอกันที่เก่ามื้อนี้ต๊อดสัก Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องบ่บอกหลายยายห่างมื้อนี้ต้มปลานะครับ ต้มปลานะครับผักกระแยงพี่น้องผักกระแยงห้องพื้นไว้นะ อู้อืม อืมพี่น้องเอ้ย อืมต้มปลาใส่บักสังพี่น้อง อู้นะพี่น้องอันนี้ซ่อนผม ปลาดุกพี่น้อง หลายตัวได้ฝนมันตกมาขึ้นนะครับ ผักกระแยงเขาก็กำลังหอมพี่น้องไอ้ทวนทวน ส่วนบักไง อืมพี่น้องเลย อืมจวดจวด เอาใส่เจียว เออนี่ เจียวพี่น้องเจียวก็ใส่แต่พริกป่นนะครับกับ อันนี้ซื้อนะ ปาด มาพูดครับ มาพี่น้องมากินข้าวนำกันครับผม โบ่หลายยายห่างนะพี่น้องเข้ามา ต้มปลาใส่บักสังครับ ปลาดุกหน้า หน้าไผ่กับโมโห อืม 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 อืมสุดยอดดีพี่น้องเลย โอ้ต้มก่อนนี่เด้อพี่น้องเด้อลองมึงเด้อ อืม ผักกระแยงปลูกเองพี่น้อง อืมโพดโพ เนี่ย อืม อืม คนหอมหอม หอม อืม อืม อืมแซ่บครับพี่น้อง ปลาดุกย่าง ย่างแล้วมาต้ม อืม อืม โอ้ อืมปลาดุกเลยมาพี่น้อง บริทีม อืม สุดยอด อืม อืมสุดยอดสุดยอด เรื่องกินข้าวนำกันพี่น้องเนี่ย อืม อันนี้ลองมึงเลยพี่น้องเนี่ยอย่างเดียวเขาเอามา อืม อย่างแล้วมาต้ม หลายคนมันก็จะว่าหามาเนาะมันจะอื้อหืออย่าง อื้อหือเดี๋ยวนั้นมันเสียพี่น้องวะ เสียบกับว่าเสียบได้ผม บ่เสียบกับว่าบ่เสียบ <coughs> บ่ต้องมากมาย อืม อืม ตายทวนทวน สุด โอ้ยโอ้ยหอนหอน หอน โอ้แตกบ่นะ อืม ต้มสุกสัง สังดอง ดองใส่น้ำปลาใส่ตู้เย็นไว้พี่น้อง อืม จวดจวด จวดอีพี่น้อง อืม นี่ในเมื่อวันเลย อืม เบาเว้ยพี่น้อง ผักกระแยง หอมดีปลูกเอง ผักกระแยงปลูกเองครับผม ปลูกเองกินเองนักเลงพอ อืมกลาง อืม โอ้ยก้าวติดคอเลย สุดยอดพี่น้อง อืม คัก คักคักพี่น้องคัก เสียงเครื่องสูบน้ำมาล่ะ พอดีละกินกำลังอิ่ม นึกว่ามันเสียงหยัง นะครับ พอดีละพี่น้องกำลังอิ่มอู้สุดยอด มาเด้อพี่น้องได้กินข้าวนำกันนะครับ อืม ให้กำลังแรงอกแรงใจกันนะครับ อืม พี่น้องบักสัง บักสังบ้านผมไปแล้วเลยนะ อืม คักแล้วครับพี่น้องมาเนี่ยอิ่ม สุดยอดนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อนะครับ ที่เป็นกำลังแรงอกแรงใจ นะครับ ฝากช่องนี้นะครับเด้อนะครับต๊อดสัก Channel นะครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องขอบคุณครับ